เอ็ดหรือ2ก็ได้ นั่นแหละ แล้วดัมมี่เลยครับ คุณผู้ชม ช็อตนี้ครับ ทีเดียวอยู่ครับ ดัมมี่ครับ กินหมดนะฮะ รับมาอีก342 บาทครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะกับเกม ดัมมี่นะครับ วันนี้เนี่ยผมพกทุนเข้ามา นิดเดียวพอนะครับ พกเข้ามาแค่500พอนะคุณผู้ชมนะ ไม่ไหวนะ พกมาเยอะโดนเยอะทุกรอบนะครับ วันนี้พกมาแค่500พอครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่าเกมแรกจะดีไม่ดีนะฮะ <coughs> ถ้าเกมแรกทรงไม่ดีก็ไปเลยครับ ไปตั้งแต่เกมแรกครับ เลิกเลยฮะ เอาง่ายๆเลย จริงๆ เล่นมาเนี่ยโดน เล่นมาเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ย ผมโดนไปทุกวันนะ วันละ500 1,000 500 1,000 500 1,000นะฮะ นั่งหน่อยบางวันโดน 2,000 นะคุณผู้ชมครับ กับเกมนี้นะฮะ ทีเด็ดสุดๆนะผมบอกเลย ทีเด็ดสุดๆครับสำหรับเกมนี้นะครับ ทิ้งไปครับ8ไม่เอาครับ ทิ้งโพธิ์ดำมา ทิ้งไม่ได้นะ ใบนี้ห้ามทิ้งนะครับ ตีหัวแน่นอนครับ เก็บไว้ทิ้งตอนท้ายเลย ผมว่า อุ้ยเกิดขนาดนี้ มี7ไหมผมเกิดครับ โอ้โหเขาทิ้ง7เขาเอา7ไปแล้วนะ4 5 6ก็ผมมี3ครับจังหวะนี้ ขายแค่แหม่มเนี่ยแหละคุณผู้ชม จังหวะนี้ไม่มีใครทิ้งกล้าทิ้งแหม่มนะผมบอกเลย ไม่มีใครกล้าทิ้งแหม่มทั้งนั้นครับจังหวะนี้ ผมมาฝาก3ได้แต่ผมรอ3เกิด มีคนทิ้ง3เนี่ย ผมก็จะจบเลยครับคุณผู้ชม ผมแค่รอจังหวะเฉยๆครับ8นี่ฝากได้ไหม โอเคครับ ผมฝากก่อนเลยแล้วกัน ครับ ทิ้ง3ครับ8แหม่มไม่ทิ้งแน่นอนครับ ทิ้งแหม่มนี่ผมยุ่งฮะ เสียแต้มฟรีครับ ผมบอกเลย จวดรอทิ้งว่ะอ้าวมีคนลองของครับจังหวะนี้ฮะ <laughs> มีคนลองของฮะ แล้วแหม่มไป2ตัวแล้วนะครับ ฝากจบหรือเปล่า แหม่มไป2ตัวโอกาสเกิดเป็นไปได้ยากฮะ ผมก็ใส่ก่อนเลยฮะคุณผู้ชม มีครับ3อยู่นี่ครับ ดัมมี่ครับฝาก3ครับสวยงามครับคุณผู้ชมครับ แล้วความ10ครับโอ้โหคนนั้น185แต้มนะเนื่องจากเก็บหัวไปนะฮะ ไม่เป็นไรครับ ไล่มาพอๆกันนะ175กับ125ครับผมรับมา207บาทนะ คนนั้นได้ไป300เสียไป352บาทนะก็คือหมดตัวเลยนะคุณผู้ชมเกมแรกถือว่าไปได้ดีนะเราไปดูกันต่อเกมที่2นะครับ 10แจ็คแหม่มนะฮะถือว่าสวยงามนะครับเปิดมาได้ดีมากนะครับ เป็น2นะฮะทิ้งไปก่อนเลยครับ2นี่ผมไม่ทิ้งดีกว่านะผมเป็นทิ้ง3นะครับ2มีโอกาสโดนตัวเดโตโรนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชม ผมโดนไปบ่อยแล้วนะครับ ถือว่าสวยนะ เก็บไปได้ทั้งเดโตได้ทั้งหัวนะฮะ คนแรกนี่ถือว่าไพ่ดีมากนะครับ คนแรกนี่ถือว่าไพ่ดีมากๆครับ โอ้โห ไพ่มึงนี่ จะดีอะไรปราณนั้นนะคุณผู้ชมนะ วิคิงไปนู่นแล้วนะฮะเป็นไปได้ยากนะสำหรับผมนะครับ เขาเกิดกันหมดแล้วนะเหลือผมนะยังไม่เกิดนะคุณผู้ชมนะ <coughs> ผมมีไพ่เกิด2ชุดนะครับตอนนี้นะผมแค่รอคนทิ้งไม้ผมเกิดให้ได้นะ จะเป็น7หรือเป็นอะไรก็ตามนะตอนนี้ต้องการแค่นั้นนะครับ เป็น5นะฮะ โอ้ยถ้าผมแพ้ก่อนนี่ผมน่าจะหมดตรูดนะคุณผู้ชมนะ700 บาทตรงนี้ ขอสักตัวหนึ่งเอ็ดหรือ2ก็ได้ เอ็ดหรือ2ก็ได้ นั่นแหละ แล้วดัมมี่เลยครับ คุณผู้ชม ช็อตนี้ครับ ทีเดียวอยู่ครับ ดัมมี่ครับ กินหมดนะฮะรับมาอีก342 บาทครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ วันนี้2เกมพอครับกินแล้วนะฮะ วันนี้เราลาไปก่อนนะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้านะหูวันนี้เอาเรื่องครับ2เกมดัมมี่2เกมครับวันนี้ถือว่าดวงดีมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ